นะคนใกล้ตัวอย่างนี้เขามีมาปรึกษาอะไรเงี้ยพี่ไก่บ้างไหมคะ
ไม่มีครับ
เขามีแสดงอาการเครียดให้เห็นอะไรอย่างงี้
ไม่มีครับ
ก็ที่บอกว่าโดนถอนโฆษณา4ตัว อันนี้เราพอจะทราบเรื่องไหมคะ
ไม่ทราบนะครับแต่ทราบคร่าวๆว่าไม่น่าจะใช่นะครับ แต่ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยครับ
กลัวไหมคะมันจะทำให้ขาดความน่าเชื่อถือในการนำเสนอข่าว
อืม ผมคิดว่าไม่นะครับ
ในฐานะที่ทำงานร่วมกันพี่เขามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่าง กับเรื่อง
ทุกวันนี้ทำงานไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยแล้วก็พี่ยุทธก็ ไม่เห็นว่าจะมีท่าทีที่เปลี่ยนไปอะไรเท่าไหร่นะครับก็ยังทำงานเป็นปกติครับ
แล้วในส่วนตัวของพี่ไก่เองคือมีความกังวลนะเพราะว่ากระแสสังคมเรื่องนี้มันค่อนข้างเยอะแล้วก็ในฐานะที่เรา
ไม่ออกความคิดเห็นเรื่องนี้ได้ไหม <laughs> ขออนุญาตน้องไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันนะครับ
ที่บอกว่าไม่น่าจะมีผลกระทบเหตุผลเราเพราะอะไรคะในใจเราคิดว่าเรื่องสปอนเซอร์อะค่ะ
อ๋อเรื่องสปอนเซอร์อ๋อไม่ใช่ในใจนะครับแต่ว่าฟังเขาพูดกันมาว่าเห็นว่าไม่ได้มีการถอนนะครับ
ไม่มีการถอน
แต่ว่าผมไม่ทราบว่าความเท็จข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเท่าที่ทราบคือไม่ได้มีการถอนนะแต่ว่าลองไปดูกันในข้อเท็จจริงแล้วกันนะครับแต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ถ้ามีการถอนจริงเยอะขนาดนี้คือรายการจะมีผลกระทบอะไรมากน้อยแค่ไหน
ไม่ทราบเลยผมไม่ได้อยู่ในกระบวนการนั้นเลยครับผมเป็นพิธีกรเนาะผมก็ไม่ได้อยู่ในขั้นตอนของกระบวนการผลิตไม่ทราบจริงๆอันนี้ลองหาข้อมูลดูครับ
เพราะว่าพอปปช.บอกว่าจะยื่นฟ้องอาญาอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าจะต้องแสดงความรับผิดชอบอะไรออกมาหรือเปล่าคือมันก็มีองค์กรที่ออกมาถามว่าเราจะต้องแสดงความรับผิดชอบไหมอันนี้แกรู้สึกไงบ้าง
ไม่แสดงความคิดเห็นได้ไหมครับ
ในฐานะที่เป็นสื่อไง
ไม่ขอแสดงความคิดเห็นแล้วกันครับ
ทำไมอ่ะทำไมเราเนี่ยเป็นคนใกล้ตัวเหรอหรือว่ายังไง
ขอไม่แสดงความคิดเห็นแล้วกันครับ
กลัวว่ามันจะกระทบหรือว่าอะไรคือการที่เราพูดออกไปมันอาจจะมีผลกระทบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ขอแสดงความคิดเห็นแล้วกันเนาะ
พอเราไม่แสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ยเรากลัวไหมว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวคนจะมองว่าเป็นเพราะว่าพี่ยุทธแบบไม่ให้พูดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ๋อคงไม่ขนาดนั้นนะครับคือผมเรียนตรงนี้เลยว่าผมกับคุณสรยุทธเนี่ย ทำงานมาจนถึงวันนี้ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยแล้วก็ ผมรู้สึกว่าพี่ยุทธก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ ส่วนหนึ่งผมเคารพในความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ในความเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ถามเรื่องนี้เลยแล้วก็คิดว่าถ้าพี่เขาอยากจะพูด เขาคงจะพูดกับเราเองนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยผมก็เลยไม่รู้จะแสดงความคิดเห็นอย่างไรนะครับคงต้อง ไปถามคุณสรยุทธเองแล้วกันเนาะ
พอมันมีคำถามออกมาอย่างนี้ก็เลยคนก็เลยคิดว่าเราจะนำเสนอข่าวอย่างสุจริตได้ยังไงในเมื่อเราโดนฟันธงแบบนั้นว่าทุจริตอะไรอย่างเงี้ย
คงต้องไปถามคุณสรยุทธนะครับ ผมไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยครับ
ดูลำบากใจ
ในความเห็นของเราไง
ไม่แสดงความคิดเห็นครับ
กลาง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 
เรายังไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่าครับ
แล้วตัวเราเองเราไม่ค่อยอยากพูดถึงข่าวนี้เท่าไหร่
ยังไม่ค่อยอยากพูดนะครับใช่ครับ ส่วนหนึ่งยอมรับครับว่าพี่ยุทธเป็นพี่ที่ผมก็รักและเคารพเพราะฉะนั้น ตรงนี้ผมไม่ขอแสดงความคิดเห็นแล้วก็ขอให้ไปถามคุณสรยุทธเองส่วนตัวยังไม่มีโอกาสได้คุยกับพี่ยุทธเรื่องนี้เลยนะครับก็ เลยคงยังไม่ได้สามารถจะแสดงความคิดเห็นอะไรได้นะ
คือทำงานใกล้กันขนาดนั้นแต่ไม่ได้มีโอกาสได้คุยแสดงว่าเขาน่าจะไม่ได้กังวลเท่าไหร่ก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบจะต้องมานั่งคุย
กังวลหรือไม่ไม่ทราบแต่ว่าเท่าที่ทำงานจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้มีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้มีความกังวล ในภาพลักษณ์ที่แสดงออกมากับเพื่อนร่วมงานนะครับกับทีมงานอะไรเงี้ยนะครับ
คือไก่ก็ไม่ได้มองว่าจะต้องแสดงความรับผิดชอบยังไงใช่ไหม
อันนี้ผมขอไม่แสดงความคิดเห็นแล้วกันนะครับ
แล้วทางผู้ใหญ่อะคะมี
ยังไม่มีอะไรครับ
ยังไงบ้างไหมยังไม่มีอะไร
ส่วนตัวของผมนะครับของผมไม่มีอะไรยังไม่มี
ถ้าสมมุติมันเกิดฟ้าผ่าขึ้นมารายการหลุดหรืออะไรยังไง
เรามีกังวลกับนี้บ้างไหม
ก็
มันมีเรื่องนี้
ผมว่าผมก็ทำงานของผมตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายไปอะครับตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้กังวลอะไรนะครับในความรู้สึกส่วนตัว
ไม่ได้ว่ามีแผนว่าจะไปมีอะไรรองรับหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ยังไม่มี plan เลยครับผมเป็นพนักงานสังกัดช่อง3เพราะฉะนั้นก็ทำหน้าที่ที่ช่อง3มอบหมายนะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ไปยังไม่ได้มี plan อะไรทางช่องก็ยังไม่ได้เรียกคุยอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในฐานะที่เราเป็นสื่อเรากังวลไหมเพราะว่ามันจะทำให้คนตั้งคำถามกับสื่อเหมือนกันนะ
ยังไม่แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
<laughs> ขอโทษนะขอบคุณมากครับหวังว่าจะเข้าใจ